ท่าออกกำลังกายที่จะทำให้ไหล่ของคุณแข็งแรงขึ้นครับ ให้คุณเอาหลังพิงกับกำแพงนะฮะ จากนั้นกำกำปั้นขึ้นมา แล้วจากนั้นค่อยๆเอื้อมกำปั้นขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ นะครับ ค้างไว้สิบวิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ปล่อย ถ้ามุมมองมุมด้านข้างนะครับจะเป็นอย่างนี้ฮะ เอื้อมขึ้นอย่างนี้ค้างไว้สิบวินาทีนะครับผม ต่อมานะครับ เอามือพาดกับกำแพงนะฮะ จากนั้นให้เราโน้มไปข้างหน้านิดนึงนะครับ เหมือนวิดพื้นเบาๆนิดนึงอย่างนี้ฮะ หลังจากนั้นค่อยๆปล่อยออกนะครับ ไม่ต้องไปโน้มไปข้างหน้าเยอะนะครับผม โน้มไปนิดนึงประมาณสักห้าถึงสิบเซนครับ นิดเดียวแค่นี้ฮะ แล้วก็ปล่อย นะครับทำซ้ำประมาณสักสิบถึงยี่สิบครั้งนะครับผม ต่อมานะครับผมยกแขนขึ้นนะครับผมกดไหล่หันนิ้วโป้งนะครับไปหาลำตัวนะฮะ จากนั้นค่อยๆยกแขนขึ้นไปข้างบนนะครับ ยกแขนขึ้น เอานิ้วโป้งนะครับกดลงเข้าไปนะครับ ลงให้ถึงพื้นเลย ค้างไว้ประมาณสักสิบวินาทีนะครับผม แล้วจากนั้นค่อยๆยกขึ้นมาใหม่ช้าๆนะครับผม ทำซ้ำประมาณสักสิบถึงยี่สิบครั้งนะครับผม ต่อมานะครับผมเอาไหล่ข้างที่คุณมีปัญหานะครับผมอยู่ด้านบน จากนั้นค่อยๆหมุนไหล่ไปข้างนอกอย่างนี้ อ่า แล้วค่อยๆลงนะครับ คุณอาจจะใช้ดัมเบลถือก็ได้ หรือว่าเป็นน้ำขวดเปล่าเปล่าๆก็ได้นะครับผม หมุนไปอย่างนี้นะครับ จังหวะนี้อาจจะค้างไว้ประมาณสักห้าถึงสิบวินาทีก็ได้นะครับผม ลองทำดูนะครับ